ริมเส้นสเปเชียล
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ไปดูข่าวของสมาคมว่ายน้ำกันบ้างครับ โดยสปอนเซอร์นั้นมาสนับสนุนสมาคมว่ายน้ำถึง 53 ล้านบาทครับแหมเป็นที่น่าตื่นเต้นจริงๆ โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2562 ซึ่งสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยที่ประชุมการประชุมสมาคมนั้น ได้แถลงผลการดำเนินการประจำปี 2562 ด้านการบริหาร ผลการประเมินการบริหารจัดการอย่างมีมาตรฐาน ตามแนวทางการพัฒนากีฬาเป็นเลิศในปี 2562 ซึ่งก็ได้รับการประเมินจากการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เต็ม 5 คะแนนครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนาและปรับระบบการบริหารจัดการของสมาคมให้มีประสิทธิภาพ และสามารถตรวจสอบผลการดำเนินงานได้ชัดเจน โดยพลเอกประวิตรครับบอกว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อสรุปผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมารับรองดุลสมาคม แล้วก็ชี้แจงแผนงานนโยบายของสมาคมที่จะดำเนินการในปีนี้ เพื่อให้เป็นไปตามพรบการกีฬาแห่งประเทศไทย 2558 ซึ่งรองนายกได้กล่าวขอบคุณการปฏิบัติงานและขอแสดงความยินดีความสำเร็จของทีมกีฬาทุกๆทีมในรอบปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและความร่วมมือของทุกคน ขอให้นำบทเรียนที่ได้รับไปปรับปรุงและเร่งพัฒนาวงการกีฬาทางน้ำให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมกับตั้งเป้าหมายกลับมาเป็นเจ้าสระในระดับอาเซียนได้อีกครั้ง โดยเฉพาะการแข่งขันซีเกมในอดีตเนี่ยไทยเคยเป็นอันดับหนึ่งมาก่อน ก็ได้ให้นโยบายการพัฒนาไว้ 5 ข้อก็คือ 1. ให้ความสำคัญและจัดความเร่งด่วนการนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ในการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาในเชิงบูรณาการให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นรูปธรรม 2. จัดทำแผนพัฒนานักกีฬาในระยะยาวสู่ความเป็นเลิศ และเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันระดับนานาชาติให้มีความต่อเนื่อง และเกิดความยั่งยืน 3. ครับ ยกระดับการบริหารงานไปสู่มาตรฐานสากล และเพิ่มบทบาทของสมาคมในสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติ และสหพันธ์ว่ายน้ำระดับภูมิภาค 4. พัฒนางานสวัสดิการนักกีฬาและบุคลากรทางกีฬาให้เหมาะสมและมีความรวดเร็วในการช่วยเหลือและสนับสนุน 5. สนับสนุนแผนการสร้างและเตรียมงานศูนย์กีฬาทางน้ำที่จะเกิดขึ้น โดยมุ่งสู่การเป็นศูนย์กีฬาทางน้ำที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค มีการบริหารการจัดการที่เป็นมาตรฐาน และให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในช่วงปี 2562 ที่ผ่านมาสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ยังได้นำวิทยาศาสตร์การกีฬาในด้านต่างๆ มาสนับสนุนนักกีฬาทีมชาติ เพื่อเตรียมเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในทุกระดับ ตามนโยบายของประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย โดยได้รับการสนับสนุนบุคลากรและสิ่งอุปกรณ์ต่างๆ จากสถาบันการศึกษา และการกีฬาแห่งประเทศไทยในด้านชีวกลศาสตร์ มาช่วยสนับสนุนนักกีฬาในการวิเคราะห์การว่ายน้ำให้เหมาะสม นะครับ อ่ะก็ปิดท้ายครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากภาคเอกชนซึ่งมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางสมาคมว่ายน้ำในปีนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยมอบเงินสนับสนุนกิจกรรม ของสมาคมกีฬาว่ายน้ำเป็นจำนวนเงิน10ล้านบาทครับ แล้วก็เพื่อสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมอีก5ล้านบาท บริษัท King Power International จำกัดครับมอบ10ล้านบาทกลุ่มบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ครับ บริจาค10ล้านบาท บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน5ล้านบาท บริษัท PTT Global Chemical จำกัดครับ มอบให้2ล้านบาทบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน5ล้านบาท บริษัทคาราบาวกรุ๊ป จำกัดมหาชน5ล้านบาทและกลุ่มเบญจจินดา1ล้านบาทครับรวมไปเสร็จบวกลบคูณหารตรงนี้เนี่ยก็ได้ไปทั้งหมด53ล้านบาทครับ